อัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเพราะการใช้หลักที่เรียกว่าประชานิยมหลักคิดของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ทำให้อาร์เจนตินาต้องล่มสลายจากวันนั้น ตราบจนถึงวันนี้ต้องถามประชาชนว่าคุณพร้อมหรือยังที่ค่าไฟจะเพิ่มขึ้น 5-10 เท่าตัวค่าพลังงานสูงขึ้น 5-10 เท่าตัวหากมีการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศแล้ว องค์กรของรัฐต่างๆตกเป็นของต่างประเทศระยะแรกจะลด ระยะต่อไปก็จะขึ้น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 อย่างต่อเนื่องนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัล นะครับเงินดิจิทัลที่ตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็ประกาศชัดเจน นะครับว่าจะเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยจะจ่ายทันที 10,000 บาท นะครับพอจ่าย 10,000 บาทเสร็จในเดือนเมษายนนะฮะเขาก็จะจ่ายเขาบอกจะเป็นพายุจะจ่ายพรวดเดียวลงมาเลยนะเป็นหลักคิด ที่เศรษฐาทวีสินเอามาทำการปราศัยเจ้าของทฤษฎีก็เป็นของทักษิณชินวัตรที่จะเอาเงินมาแจกให้กับประชาชน การแจกครั้งนี้มีนัยยะที่น่าสนใจ
คนถัดไปเติมเงินดิจิทัลให้คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตรจากที่อยู่ตามบัตรประชาชน และต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือนเราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท 10,000 บาท 10,000 บาทผมไม่ได้มาสู้กับใครคนใดคนหนึ่ง ศัตรูของผม คือความยากจน ความไม่เท่าเทียม ความลำบากของประชาชน ถ้าผมได้โอกาส ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ผมจะอุทิศเวลาทั้งหมดของผม ทำหน้าที่รับใช้ประชาชน เรื่องเหล่านี้เป็นตัวจุดประกาย ที่ทำให้ผมตัดสินใจจะเข้ามาแก้ไขปัญหาในบทบาทใหม่ และวันนี้ ได้มาถึงแล้ว ผมขออาสาและขอโอกาสจากคนไทยทุกคน เลือกพรรคเพื่อไทยให้ไปจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้ผมและผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยทำความตั้งใจนี้ให้เป็นจริง ถึงแม้ ผมอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่จนเห็นภาพสุดท้ายที่คนไทยเท่าเทียมกันทุกประการ แต่ผมจะทำทุกทางเพื่อให้ลูกหลานของพวกเรามีสังคมและชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ ผมขอใช้เวลา พูดถึงสิ่งที่ผมจะทำ ในฐานะผู้นำของประเทศไทยคนถัดไป ความตั้งใจข้อแรก ผมจะยกระดับเศรษฐกิจประเทศไทยทั้งประเทศ ด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง ด้วยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต ผมขอเน้นย้ำคำที่ว่า ผมขอเน้น ย้ำคำว่าทั่วถึง เนื่องจากที่ผ่านมา การกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างผลประโยชน์ให้กับคนไม่กี่กลุ่มในประเทศ ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำทางฐานะของครัวเรือน และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ภายใต้นโยบายของพรรคเพื่อไทย เราอาศัยเทคโนโลยีใช้ดิจิทัลวอลเล็ต ให้นำไปซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันได้ เติมเงินดิจิทัลให้คนไทยที่มีอายุ 16 ปี ขึ้นไปทุกคนใช้ในรัศมี 4 กิโลเมตรจากที่อยู่ตามบัตรประชาชน และต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน รอบที่แล้ว ผมไม่ได้บอกว่าเราจะใส่เงินกี่บาท บางคนก็เดาเอาไปว่า500 บาทบ้าง 1,000 บาทบ้าง ผมขอประกาศวันนี้ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศเราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท
รอบนี้การแจกเงินเนี่ยจะใช้เงินประมาณ 9.5 แสนล้าน 9.5 แสนล้านเนี่ย นะถ้าเป็นเงินบาทขึ้นมาเนี่ยเป็น 9.5 แสนล้านบาท นะครับเขาบอกเขาจะสร้าง เงินดิจิตอลขึ้นมาแลกซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน นะเอาเงินดิจิตอลไปยัดในระบบพอยัดในระบบเสร็จคนก็จะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ นะสิ่งที่ตามมาก็คือว่า เอาเงินมาจากไหน 900,000 นะ50,000 ล้านบาทและใคร จะเป็นคนรับผิดชอบในเงินก้อนนี้ที่ครับบอกว่ามันจะเป็นพายุ ค้าขายในเรื่องของเศรษฐกิจในช่วงเดือน เมษายน แต่ เรื่องของค่าไฟฟ้าขออภัยฮะรถไฟฟ้า 20 บาท ก็มาตั้งแต่สมัยยุคยิ่งลักษณ์ นะบอกก็หาเสียงแบบนั้น มาในยุคของ ชัชชาติก็หาเสียงแบบนั้น มาในยุคของเศรษฐาก็หาเสียงแบบนั้น พอเวลาถูกทวงเศรษฐาก็บอกว่ารอก่อน ทั้งสองเรื่อง นะครับถามว่าเงินมาจากไหนเงินภาษีของประชาชนเนี่ยเงินภาษีของเรา ถามว่าเขาจะเอามาในรูปแบบไหน เขาออกมาได้2ลักษณะ 1. รีดภาษีเพิ่ม ภาษีที่รีดเพิ่มภาษีอะไรนะครับ VAT 7% จาก 7% เป็น 10% นะครับนั่นหมายว่าความว่าเขาจะได้เงินเพิ่มขึ้นแต่อย่าลืมฮะ 9.5 แสนล้านบาทในการแจก ทีเดียวมันต้องใช้เงินไงมันไม่ใช่ลมๆขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้เงิน เงินส่วนนี้ ก็คือต้องมารีดจากประชาชนจาก VAT 7ก็เป็น 10นะครับในสหรัฐอเมริกา 7% 7.3% VAT ในสหรัฐอเมริกานะครับในประเทศไทยตอนนี้ 7% ถ้าเขาเก็บ 10% นั่นหมายความว่าไอ้ที่แจกไปหมื่นบาทก็ต้องโดนเก็บระยะยาวแต่ เก็บที่ว่าเนี่ย เก็บวันนี้ มันจะได้เงินวันนี้ไหม 9.5 แสนบาทมันก็ไม่ได้เงินวันนี้มันต้องใช้เวลาในการเก็บเป็นปีฮะ เพราะปีหนึ่งเขาจ่ายภาษีทีปีหนึ่งจ่ายภาษีที ยกเว้น ภาษีทางอ้อมภาษีทางอ้อมเอกชนเก็บไปสุดท้ายก็มาจ่ายภาครัฐแต่ก็ต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะฮะ และประเด็นที่สองแล้วเขาจะเอาเงินมาจากไหน เงินที่ว่าเขาก็จะเอาเงินมาจากการไปกู้ฮะ ไปกู้ต่างประเทศ ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ซึ่งกู้มาแล้วสิ่งที่เราจะรับกลับมาคืออะไรฮะเงื่อนไข แต่ที่ผ่านมา ในยุคพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ฟองสบู่แตก มีการไปกู้เงินกองทุนของ IMF สิ่งที่ IMF บังคับให้ประเทศไทยทำ ก็คือต้องขายทรัพย์สิน น้ำมัน น้ำประปา ไฟฟ้าโทรคมนาคม ต้องขายอ้างว่าเป็นของเอกชนให้เอกชนดำเนินการ สุดท้ายเอกชนที่ว่าเป็นใครทราบไหมฮะ สหรัฐอเมริกาเข้ามายึดครองทั้งหมด เรื่องของเงินดิจิทัล 9.5 แสนล้านบาท ถ้ามีการไปกู้ IMF กู้ไปต่างประเทศ มันจะกลับมาด้วยเงื่อนไขพร้อมอัตราดอกเบี้ย สิ่งเหล่านี้คือเรื่องพยานอันตรายนะครับ และช่วงโควิดเราผ่านมาแล้วเป็นจุดที่ยากที่สุดเราผ่านมาแล้ว สภาวะเศรษฐกิจของเราเนี่ยเทียบกับทั่วโลกเลยเนี่ย เราอยู่ในอันดับดีอันดับต้นๆเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยแล้วเกือบ10ล้านคนเฉลี่ย 1.5 แสน คนต่อวัน ซึ่งถ้าเทียบเศรษฐกิจโดยรวมของไทยกับโลกแล้วไทยอยู่ในอันดับต้นๆที่ดีมากดีและดีมากเพราะหลัก ยุทธการไวรัสวินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวและพัฒนาเศรษฐกิจเราทำมาได้ดีตลอดแต่คราวนี้ จากหลักคิดของประชานิยม นะครับจะเอาเงินมาแจกแจกแจก สิ่งที่เกิดขึ้นและคนที่ต้องรับผิดชอบจากการแจกเงินครั้งนี้ คือพวกเราฮะ ประชาชน หนี้ชั่วลูกชั่วหลาน ตายไปกี่ชาติชั่วกับชั่วกันยังคงเป็นหนี้อยู่ต่อไปและที่สำคัญไม่ใช่แค่หนี้ มันมาพร้อมเงื่อนไขที่ต่อไปค่าน้ำค่าไฟค่าสื่อมวลชนต่างๆจะตกเป็นของเอกชนและสิ่งที่ตามมาไม่ต่างจากอาร์เจนตินาประเทศที่ร่ำรวยที่สุดมีแหล่งพลังงานเป็นของตนเอง กลับกลายเป็นประเทศที่ยากจนที่สุด นะครับเพราะอัตราเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเพราะการใช้หลักที่เรียกว่าประชานิยมหลักคิดของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ทำให้อาร์เจนตินาต้องล่มสลายจากวันนั้น ตราบจนถึงวันนี้ต้องถามประชาชนว่าคุณพร้อมหรือยังที่ค่าไฟจะเพิ่มขึ้น 5-10 เท่าตัวค่าพลังงานสูงขึ้น 5-10 เท่าตัวหากมีการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศแล้ว องค์กรของรัฐต่างๆตกเป็นของต่างประเทศระยะแรกจะลด ระยะต่อไปก็จะขึ้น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 อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะ เป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล